สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจจิฟุตบอลขั้นเทพนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 12 มีนา 2565 นะครับ จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล 4 คู่นะครับไบรตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ แมนยูเจอกับสเปอร์นะครับ ฮอฟเฟนไฮม์เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แล้วก็ซามโดเรียเจอกับยูเวนตุสนะครับ มาดูกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรก เป็นไบรตันนะครับ เจอลิเวอร์พูลนะครับพรีเมียร์ลีกทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้สถิติที่เคยเจอกันนะครับลิเวอร์พูลเสมอ 2-2 ในบ้านนะครับ แล้วก็สถิติที่ไปเยือนไบรตันล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลบุกไปเสมอ 1-1 นะฮะ ก่อนหน้านั้นบุกไปเสมอบุกไปชนะ 1-3 นะครับ ไบรตันฟอร์มไม่ดีนะครับ แพ้มา 4 นัดรวดนะครับ 6 นัด แพ้ 5 ชนะ 1 นะครับ ผลงาน 6 นัดล่าสุด แล้วก็ 4 นัด 5 นัดหลังนี่คือ มีแบบชนะ 4 แพ้ ชนะ 1 แพ้ 4 นะฮะแล้วก็ 4 นัดที่แพ้ยิงได้แค่ลูกเดียวเองนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ ล่าสุด เปิดบ้านชนะเปิดบ้าน แพ้อินเตอร์ 0-1 นะครับ แต่ก็เข้ารอบไปนะครับ ด้วยสกอร์รวมนะครับในแชมเปี้ยนลีก ถ้าลิเวอร์พูลเล่นเป็นทีมเยือนก็ชนะมา 4 นัดรวดนะครับ เสียประตูแค่ลูกเดียวนะครับ ทางตัวผู้เล่นไบรตันวันนี้ขาดแค่กองกลางอย่าง อีน็อก เอ็มวีปูนะครับ แล้วก็กองหลังอย่างอดัมเวบสเตอร์นะครับ ทางลิเวอร์พูลจะขาด โรเบโต ฟิเมโนแค่คนเดียวนะครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นนั้นพร้อมลงกันหมดนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลนะฮะมี 63 แต้มอยู่ที่ 2 นะครับ ส่วนทางไบรตันนะครับอยู่ที่ 13 นะครับ มี 33 แต้ม ลิเวอร์พูลวันนี้ต้องชนะนะครับ เพื่อที่จะไล่จี้แมนซิตี้ขึ้นไปนะครับ แมนซิตี้ตอนนี้แข่งมากกว่านัดหนึ่งมี 69 แต้มนะครับ ลิเวอร์พูลวันนี้ต่อ โอ้โห ราคาต่อมาแบบแปลกๆนะฮะลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกนะฮะ วันนี้ผมมองว่า ลิเวอร์พูลนี่จะเจองานยากนะครับไบรตันนี่ไม่หมูนะ คู่นี้อาจจะเป็นสูงนะครับ ผมมองไปที่สูง น่าจะเป็นราคาที่เล่นเราได้เปรียบที่สุดนะครับ น่าจะยิงกันเยอะนะคู่นี้เพราะว่า ไบรตันสู้ในบ้านได้ดีนะฮะ แล้วก็ลิเวอร์พูลนี่ต้องมาบุกเพื่อเอา 3 แต้มนะครับ เกมน่าจะเปิดนะครับ ไบรตันคงไม่มาตั้งรับแน่นอนครับเล่นในบ้าน เกมเปิดแน่นอนใส่ไปที่สูง 2.5 นะฮะ คู่ที่ 2 ที่จะวิเคราะห์ครับเป็นแมนยูนะครับ เปิดบ้านเจอกับสเปอร์นะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะฮะ สถิติคู่นี้ครับล่าสุดแมนยูบุกไปชนะสเปอร์มา 0-3 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ชนะมา 1-3 ชนะมา 1-6 เอ้ยไม่ใช่ครับแพ้ให้กับสเปอร์คาบ้าน 1-6 นะแมนยูขออภัยนะครับ สถิติที่เจอกันในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะล่าสุดก็แพ้ 1-6 เนี่ยครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นชนะ 2-1 ฮะก่อนหน้านั้นอีกปี 2018 ก็ แพ้ 0-3 นะครับ เรียกได้ว่าหลังๆเนี่ยสเปอร์บุกมาชนะแมนยูได้นะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มักจะทำได้นะครับสเปอร์เวลาเจอแมนยูนะ ฟอร์มของแมนยูล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แมนซิตี้มา 4-1 นะครับ เวลาเล่นในบ้านนะครับแมนยู ไม่แพ้ใครตั้งแต่วันที่ 4 เดือน 1 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมแมนยูยังไม่แพ้ในบ้านเลยนะครับ ก็หลังๆเสมอเยอะนะครับแมนยู ส่วนทางสเปอร์ครับฟอร์มล่าสุดเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันมา 5-0 นะครับฟอร์มโหดทีเดียวครับ เกมเยือนของสเปอร์ครับเสมอ มิดเดิลสโบ 0-0 นะฮะแล้วก็ ไปแพ้ต่อเวลาพิเศษนะฮะให้กับมิดเดิลสโบมาใน FA ครับนะครับ ก่อนหน้านั้นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกก็บุกไปชนะลีดมา 4-0 นะฮะ ถ้าดูฟอร์มเฉพาะในลีกสเปอร์ชนะมา 2 นัดติดนะครับยิงไป 9 ลูกนะครับ ฟอร์มโหดนะครับในลีกสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้จะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโด เอดิสันคาวานี่เมสันกรีนวูดนะครับ ส่วนคนอื่นๆพร้อมลงหมดนะครับ ส่วนสเปอร์จะไม่มีแค่โอลิเวอร์สคิปกับจาเฟตทาแกงกานะครับส่วนคนอื่นๆก็พร้อมลงกันหมดนะครับ ถือว่าสเปอร์ full team นะครับแต่แมนยูขาดกองหน้าไปนะครับ ราคาวันนี้นะเป็นแมนยู ต่อราคาเสมอนะ วันนี้ผมว่าอยู่สเปอร์ได้นะครับลองสเปอร์ราคาปอนะฮะสเปอร์ไม่น่าแพ้นะครับอย่างน้อยก็เสมอได้นะครับ อาจจะบุกมาชนะได้เลยนะครับแมนยูมีปัญหาที่กองหน้านะครับแล้วก็สเปอร์ฟอร์มกำลังเข้าฝักนะครับการเล่นลูก counter attack สวนกลับเร็วของสเปอร์นี่โอ้โห น่ากลัวอันตรายมากๆครับ คู่ต่อไปครับไปดูกันที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิคครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดเป็นบาเยิร์นชนะมา 4-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็ 4-1 นะครับ เวลาเจอกันที่บ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 4-1 นะครับก่อนหน้านั้นแพ้บาเยิร์น 6-0 นะครับ ฮอฟเฟนไฮม์ฟอร์มดีครับชนะมา3นัดติดนะครับ 1-2 2-1 แล้วก็ชนะโคโลน 1-0 นะครับ ยิงได้ทุกนัดนะฮอฟเฟนไฮม์หลังๆแล้วก็บาเยิร์น ฟอร์มล่าสุดฟอร์มโหดมากครับ เลอวานี่ยังโหดครับ ชนะ เรดบูลซาลบวกในแชมเปี้ยนลีกมา 7-1 นะครับ ฟอร์มเกมเยือนของบาเยิร์นนี่ก็ บุกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับ 0-1 นะครับก่อนหน้านั้นเสมอ 1-1 นะฮะ แต่ถ้าดูเฉพาะในลีกนะครับบาเยิร์นนี่โอ้โหยิงทุกนัดนะครับเวลาเล่นเป็นเกมเยือน ฮอฟเฟนไฮม์วันนี้จะไม่มีกองหน้าอย่างเรเบิร์ตคอปกองกลางอย่างเซบาสเตียนลูดี้นะครับแล้วก็พวกกองหลังนะครับ4คนนะฮะที่ขาดไปนะครับตัวหลักๆทั้งนั้นนะครับ บาเยิร์นนี้ก็ จะขาดกองกลางอย่าง โกเลชกานะครับแล้วก็โตริโซ อัลฟอนโซเดวิสนะครับแล้วก็กองหลังอย่าง นิโคลัสซูเล่นะฮะ ดูจากราคาคู่นี้สูงอยู่ที่ 3.5 นะครับคู่นี้ผมมองไปที่สูงนะ บาเยิร์น ยิงประตูได้เยอะนะครับแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์นี้ฟอร์มกำลังดีฮอฟเฟนไฮม์น่าจะมียิงได้นะครับ ชนะมา3นัดติดนะครับฮอฟเฟนไฮม์วันนี้น่าจะ มีสกอร์แล้วก็ไม่น่าจะยอมบาเยิร์นง่ายๆมองไปที่ 3.5 นะครับราคาสูงนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับซามโดเรียเจอกับยูเว่นะฮะ คู่นี้เตะกันเที่ยงคืนนะฮะ สถิติกันเจอกันนะครับยูเว่ชนะซามโดเรีย 4-1 นะครับในโคปาอิตาเลียนะครับ ถ้าดูในลีกนะครับก่อนหน้านี้ยูเว่ก็ชนะมา 3-2 นะครับ บุกไปชนะที่บ้านของซามโดเรีย 2-0 นะครับ สถิติเวลามาเยือนนะครับ ยูเว่ชนะ 1-2 ชนะ 2-0 นะครับเรียกได้ว่าชนะซามโดเรียมา ที่บ้านคาบ้านอ่ะ2นัดรวดนะครับแล้วนะครับ ซามโดเรียฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ออกแพ้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับฟอร์มปีนี้ ล่าสุดก็แพ้มา2นัดติดนะครับแต่ฟอร์มในบ้านของซามโดเรียเนี่ยชนะมา2นัดติดนะชนะ ซัสโซโล 4-0 ชนะเอมโปลี 2-0 นะครับแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับ ยูเวนตุสครับชนะมา3นัดรวดนะครับชนะเอมโปลี 2-3 ชนะฟิออ 1-0 แล้วก็ชนะสเปเซีย 1-0 นะครับ ยูเว่นี่ก็ เป็นทีมที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานนะครับ โอ้โหตั้งแต่เริ่มปีพ.ศ.ใหม่นี้ก็ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วนี่ก็โอ้โหก็ยังไม่แพ้ใครนะครับในเดือนธันวา คือไม่แพ้ใครมานานมากแล้วนะครับยูเว่ ไม่ชนะก็เสมอครับ แล้วเกมเยือนของยูเว่ก็ชนะมา2นัดติดแล้วนะครับ ซามโดเรียวันนี้จะขาดกองกลางคนหนึ่งนะครับแล้วก็กองหลัง2คนนะ ส่วนยูเว่จะไม่มีเปาโล ดิบาล่านะครับไม่มี กองกลางอย่างเฟเดริโก เบนาชีนะครับ เดนิส ซาคาเรียนะครับ แล้วก็แมคคันนี่นะครับกองหลังจะขาดโบนุชี เคลินี่ อเล็กซานโดนะครับขาดกองหลังตัวหลักไป3คนเลยนะฮะ วันนี้นะครับ ราคายูเว่ เป็นยูเว่นะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับ คู่นี้ผมว่าอ่านยากนิดนึงนะครับ แต่ผมก็ยังมองไปไว้ที่ยูเว่นะครับเพราะว่ายูเว่ช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นมาเยอะ เก็บแต้มไล่ขึ้นมาจนขึ้นมาอยู่หัวตารางได้นะครับ วันนี้ยูเว่ก็น่าจะเก็บ3แต้มได้ น่าจะเฉือนได้นะผมว่าต่อยูเว่ได้นะครับครึ่งควบลูก น่าจะบุกมาชนะซามโดเรียได้ซามโดเรียแพ้มา2นัดติดนะฟอร์มล่าสุด อาจจะเสียความมั่นใจไปบ้างนะครับถึงแม้ว่าการเล่นในบ้านจะเล่นได้ดี2นัดที่ผ่านมาชนะ แล้วก็ไม่เสียประตูเลยแต่วันนี้ทีมที่เขาเจอเป็นยูเว่นะครับ ที่ความมั่นใจเริ่มกลับมาถึงแม้ตัวหลักจะหายไปบ้าง แต่ผมมองว่าน่าจะบุกมาชนะได้นะครับยูเว่น่าจะแบบ คมกว่าวัดความคมนะครับนัดนี้อาจจะเฉือน ได้นะครับยูเว่สรุปวันนี้ที่ให้ไปนะครับ ให้สูงลิเวอร์พูล 2.5 นะครับรองสเปอร์ ปอนะครับแล้วก็สูงบาเยิร์น 3.5 นะครับแล้วก็ต่อยูเว่ ครึ่งควบลูกนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ